สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคกสิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นแอดกสิขอเว้าถึงฮานอยมื้อวานกับวันที่ 20 ก่อนเนาะค่ะ เมื่อวันที่ 20ฮานอยเฮาเข่าอยู่เนาะค่ะ ที่แอดเว้าไปเมื่อวานนี้ว่าฮานอยวันที่ 20เฮาหลุดบ่เข่า FC ก็เลยคอมเมนต์เข้ามาว่าฮานอยเข่าแตกอยู่ 3 ตัว แอดก็จังคอยเบิงแอดไปเบิงกะฮานอยเฮาก็แตก 3 ตัวอีหลีค่ะฮานอยของเฮาให้ไว้ 397ฮานอย VIP ก็แตกก็ออก 793เนาะค่ะ ก็ถือว่าฮานอยของเฮาที่ลงมาบ่ทันได้หลุดจากมือเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข่าอยู่ที่น้อยแรกเลยค่ะ25เข่าพิเศษน้อยแรก พี่น้อง FC ก็สิว่าเลขออกแล้วจังค่อยเว้าว่าเลขถืกก็สามารถเข้าเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะ สามารถเข้าเบิ่งคลิปย้อนหลังของแอดที่ลงไปได้ว่าเลขฮานอยที่แอดลงไปมันเข้าอีหลีบอมื้อนี้เฮาก็มาตามต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เพิ่นสิมีตัวใด เด่นเด่นเด็ดเด็ดมาฝากพี่น้อง FC เฮาก็มาตามกันต่อเนาะค่ะฮานอยของเฮามื้อนี้ก็มีเด่นเด่นเด็ดเด็ดมาให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งเฮาชมเนาะค่ะ พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ทั้งช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ทั้งช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดล่ะค่ะ ทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะสำหรับเลขมันก็มีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งกับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคในเด้อค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชคเป็นช่องน้องใหม่เพิ่งสิเริ่มลงฮานอยลงลาวใหม่แต่ผัดลงมาฮานอยของเฮากับบ่ทันได้หลุดจากมือเนาะค่ะฮานอยของเฮากับเข่าซุมือบ่เข่าอยู่เลขเด่นกับเข่าฮานอยมัดร่วม 3 ตัวก็แตกดูอยู่ค่ะ FC ใหม่เขามาเบิงก็สามารถเบิงย้อนหลังได้เนาะค่ะ มื้อนี้ฮานอยของเฮาทางอาจารย์เพิ่นสิงัดตัวใดเด่นๆเด็ดๆมาให้พี่น้อง FC เฮาเบิงเฮากะมาเบิงมาชมนำกันเนาะค่ะ FC มักก็เก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้องใหม่เนี่ยเด้อค่ะ พี่น้อง FC ฮานอยพิเศษเฮากะเด่นอยู่เก้ากับห้าเนาะค่ะ ตัวที่มักปากกามีลูกศรคือตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะ เฮ้อพี่น้อง FC เฮาสิเล่นเสมอโลดก็ได้เด้อค่ะ สำหรับน้อยมัดรวมของเฮากะสิมีอยู่หลายคู่แน่เด้อค่ะมื้อนี้ ทั้ง FC ก็เรียกร้องว่าคือบ่ลงเลขเป่ามาให้นำแน่ แอดก็เลยลงมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ เลขเป่า FC ท่านใดมักกะจังค่อยเล่นเนาะค่ะบ่มักเฮากะผ่านไปเนาะค่ะ เฮากะเฮ็ด <coughs> เอาใจพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะ มื้อนี้แอดกะสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮากะจังค่อยมาพบมาพ้อกันกับฮานอยใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคกะสิขอลาไปก่อน มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง FC เฮามีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลเข้า ให้มีแต่ความสุข เงินใช้บ่อึดบ่ขาดถุง มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ